พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับนี่คือคุณรักไทยไม้หอม รับบทเป็น องค์กษัตริย์แห่งเมืองแสนหวีให้นามว่า พระยาผานอง ดาวร้ายฝ่ายหญิงสุดเซ็กซี่ศันสนีย์ลูกนนท์รับบทเป็น องค์พระกนิษฐาม่านฟ้า บัดนี้พระกนิษฐาม่านฟ้ามีพระคู่มั่น แห่งเมืองพม่าให้นามว่าองค์พระราชบุตรมังสีจักร
พระจอมพงศ์ องค์จักรพรรดิ ผู้มี อำนาจ เมืองนี้ พระทรง ประทับอยู่กับพระที่ สุขสม ศักดิ์ศรี จริงหนอ
จะนั่งหรือ นอนก็ร้อนรม
ทำไมเหรอ
เหมือนไฟ มาสุมดวงใจ ดูหรือ คู่มั่นคู่หมาย เมื่อไร จะได้ รวมหอ นี่เขามามั่น แล้วไม่มาแต่งเสมือนจะแกล้งให้รอ
ไฟม่าน
เจ้าพี่
เป็นอะไร
คนที่เจ็บใจหลายเด้อ
เจ็บเจ็บใจเรื่องอะไร
ก็คนฮักคนฮักที่เป็นคู่มั่นคู่หมายคนที่มาบอกแต่งงานกับอีน้องนะเจ้า
เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยน sound หน่อยได้ไหม
ทำไมแล้ว
พี่อยากไม่ใช่ไม่อยากใช้ซาวแท็กพี่อยากใช้ภาษาไทย
ก็เราเป็นลาวเจ้าเราเป็นลาวก็ต้องหาว่าวลาว
ว่าวลาว
ว่าวลาว
พี่ว่าวบ่ค่อยเป็นนะสิ
อืมว่าวบ่ค่อยเถิกเลย
เพราะพี่เนี่ย เอาอย่างนี้ไฟม่าน
เสด็จพี่เนี่ยควายใหญ่จริงๆเลย
เฮ้ย เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ควายควายควายเนี่ยเขาเรียกว่าควายเพคะภาษาไทยอะควายถ้าภาษาลาวควาย
มัน อ๋อเสด็จพี่ตกใจหมดซอย
ไปรับรางวัลก่อน
ไหนล่ะ
นู่นนู่นทิศโน้น
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบพระคุณใจนะครับที่มีกับศิลปินทีมงานนะครับ
ทิศบูรพา
กับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เหรอ ขอบคุณสำหรับคุณอาด้วยนะคะ
ไซมาน เสด็จพี่เนี่ยได้มั่นหมายเจ้า กับราชบุตรต่างไฟให้มังมังมังสีจักรเป็นลูกชายของมังสีชวา
ถ้าเขาจะโบแต่งงานกับอีน้องละเจ้า อีน้องเจ้าหน้าไปไว้ไหนละเจ้าพี่
เอาอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้เนี่ยมันครบกำหนดเวลาแล้ว ในเมื่อเขาไม่มาเราก็ยกขันหมากไปแต่งงานเลยก็แล้วกัน
ดีเลยเจ้า อีน้องอยากจะแต่งงานอยากจะมีผัวนะเจ้า
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะพาเจ้าไปมีผัววันนี้เลย
ดีมากมากหลายหลายเลยเจ้า
บอกกับน้องเราเจ้าไม่ต้องรอ อย่าห่วงเลยหนอเรื่องนี้
เขาจะมีผัวแล้วเจ้า
ไม่ต้องอายใคร จงไปกับพี่ รับรองคืนนี้เข้าหอ
ดี
อย่าได้เสียเซนจะพาไปเป็นเจ้าสาวคงได้ สู่เขาเคลียร์คลอไป
ไปนะเจ้าอย่ามัวละช้าเลยเจ้า
จะพี่ จะพาเจ้าไปมีผัวเอง
เฮ้ย
แต่งตัวให้สวยนะ
เจ้า